สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มีแนวทางหวยฝันมาเล่าให้ฟัง วันนี้มาช้าเพราะว่าคนฝันน้อย ไม่รู้ทำไมวันนี้คนโพสต์ฝันน้อยมากเลย ก่อนเล่าฝันก็ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านนะคะ ขอเป็นสะพานบุญในการบอกเล่าเรื่องราวนะคะ ฝันแรกผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่ยี่สิบสอง ฝันเมื่อวานนะ ฝันว่ามีคนเขียนเลขแล้วยื่นให้เลขห้าสาม ต่อมาผู้ชายฝัน วันศุกร์ที่ยี่สิบสาม ฝันเห็นโลงศพตั้งอยู่บนบ้านแล้วจะเอาศพใส่โลง เปิดผ้ามาศพหน้าเหมือนผี มีน้ำเหลืองหยดแล้วไปเหยียบน้ำเหลือง คนฝันอายุยี่สิบเก้านะคะ บ้านเลขที่ห้าสิบสอง คนนี้เล่นหวยฮานอยกับรัฐบาลนะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่ยี่สิบสาม ฝันเห็นเลขหนึ่งสีดำเลขเจ็ดสีแดง วันนี้มีคนฝันเห็นตัวเลขสีแดงแต่ปังไม่เอาลงอ่ะ เพราะว่างวดที่แล้วคนฝันเลขสีแดงโหยเยอะแยะเลยไม่ออกเลย วันนี้มีคนฝันนะปังตัดทิ้งไปเลขเจ็ดแปดเขาฝันตัวสีแดง ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่ยี่สิบสอง ฝันเห็นบ้านเก่าถูกพายุพัด ฟ้าผ่าเสาบ้านพัง เสาบ้านบ้านพังทั้งหลังบ้านเลขที่สี่แปด เขาบอกว่าถ้าฝันว่าฟ้าผ่าบ้านเนี่ยจะออกบ้านเลขที่ปังก็ไม่รู้เนาะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่ยี่สิบสาม ฝันว่าชั่งน้ำหนัก เศร้ามากน้ำหนักขึ้น ในฝันเนี่ยเขาชั่งได้ห้าสิบแปดโล แต่ว่าชีวิตจริงเนี่ยเขาหนักห้าสิบสี่โล ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่ยี่สิบสาม ฝันว่าอาที่ตายไปแล้วให้จดโพยหวย หนึ่งสาม หนึ่งแปด แล้วก็เก้าสาม ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่ยี่สิบสาม ฝันว่าถูกหวย ในฝันเนี่ยซื้อเลขนี้เลขเดียวเลย จ่ายตังค์แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ไปขึ้นเงิน เลขสองห้านะคะ ถูกห้าร้อยคูณห้าร้อย ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่ยี่สิบสาม ฝันว่าซื้อกล้วยหวีละห้าสิบบาท แล้วเขาให้จ่ายค่าผ่านทางอีกห้าสิบบาท เพื่อนก็เลยควักเงินให้ห้าสิบ เพื่อนบอกว่าอ่ะให้คืน ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่ยี่สิบสาม ฝันเห็นเลขหน้าวัด สี่หนึ่งสี่ คนนี้เขาเล่นหวยฮานอยแล้วก็รัฐบาลนะ แล้วต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่ยี่สิบสาม ฝันว่าไปดูลอตเตอรี่ ตัวเลขที่เห็นเนี่ยเป็นสีดำเข้มตัวหนาเด่นฝ่าเลขอื่นๆ เลขศูนย์หนึ่งสี่ คนนี้ก็เล่นหวยรายวันนะคะ วันนี้คิดฮานอย เมื่อวานเสียดาย ลงฮานอย อีกสูตรหนึ่งคิดได้วิ่งเก้า เก้าเจ็ดกับเก้าหนึ่ง แต่ว่ามันตัวฟันเนี่ยมันไม่เคยได้ตายตัว แต่ว่าตัววิ่งส่วนมากจะเข้า อย่างวันเนี้ยถ้าตัววิ่งที่คำนวณได้คือหนึ่ง คำนวณได้หนึ่งหกหกหก แต่ว่าเมื่อวานมันออก เจ็ดเก้ากับหกเก้าใช่ไหม เอ่อ ถ้าบังดูจากสถิติ พอเก้าหกเก้าเจ็ดเสร็จแล้ววันรุ่งขึ้นจะเป็นเก้าแปด แต่วันเนี้ยวัน วันปิยะ วันที่ยี่สิบสามเนาะ รัชกาลที่ ห้าสิ้นพระชนม์ มันก็ไม่รู้ว่าห้าศูนย์หรือสองสาม หรืออะไร มันหลายฮานอยอยู่ อันนี้บอกเป็นแนวทางนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่ยี่สิบสาม ฝันว่าซื้อลอตเตอรี่ แม่ค้ายื่นลอตเตอรี่ให้สองใบเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดเจ็ด ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบสาม ฝันว่าแม่ชีขายลอตเตอรี่ให้สองใบ ใบแรกก็เห็นเลขสามหก แต่ว่าใบที่สองเขาบอกเขาจำไม่ได้ คนนี้ก็เล่นทั้ง รายวันทั้งรัฐบาล ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบสาม ฝันเห็นคนที่รู้จักขับรถเก๋งชนประตูรั้ว ทะเบียนรถเก้าสองหนึ่งสาม ต่อมามีคนฝัน อันนี้ก็บอกเพื่อนเขาฝัน มันก็เลยไม่รู้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะ ฝันเห็นพระเดินมาเป็นแถว เขาก็เลยเอาเงินเนี่ยใส่บาตรพระ รูปแรกนะเขาใส่แปดบาท บางเขียนสลับกันนะ รูปแรกเนี่ยแปดบาท รูปที่สองเขาใส่ห้าบาท ถ้าให้ตีเป็นเลข มันก็จะตีเป็น แปดห้าแปด หรือไม่ก็ พระสองรูปอาจจะเป็นสองห้าแปด ก็วันก่อนก็มีคนฝันว่าปลามีสองขากับห้าขานะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบสอง ฝันว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้หนึ่งคู่ แล้วหายไปหนึ่งใบ มีคนขโมยไป เขาจำเลขท้ายได้ในฝันเลขหนึ่งศูนย์หก คลิปนี้ก็มีฝันเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้มาช้า เดี๋ยวบางคน บอกว่าจะใช้เป็นแนวทางในการเล่นหวยรายวันเนาะ หวยฮานอย ก็ ก็มีเลข บางเห็นเลขห้าสามนี่มันหลายคนแล้วนะ ฝันห้าสามแล้วก็เป็น เป็นฝันดีๆ ห้าสอง ห้าสาม วันนี้ก็จะเป็นห้าสอง ห้าสอง ห้าสาม ถ้าดูจากงวดที่แล้วก็งวดนี้ ห้ากับหนึ่งมาตัวข้างบน ข้างล่างสามกับแปดมาตัว ถ้าสามกับแปด สามก็สามห้าสามหกก็น่าสนใจ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้เสมอมานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ วันนี้น่าจะลงคลิปเดียวค่ะ เพราะว่าวันนี้มีฝันน้อยมากเลย ไม่มีคนโพสต์ฝัน เดี๋ยวคงพรุ่งนี้วันพระ แล้วก็เป็นวันเสาร์ด้วยนะ พรุ่งนี้น่าจะฝันดี พรุ่งนี้อาจจะมีคนฝันเยอะ แล้วก็น่าจะเป็นฝันดีๆนะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันวันพรุ่งนี้แล้วกันนะคะ วันนี้พอแค่นี้สวัสดีค่ะ